เลขดาวเด่นจักราศีงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เลขดาวเด่นจักราศีนะครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 อยู่กับผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขครับงวดที่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างงวดที่แล้วเลขดาวเด่นจักราศีเข้าไป 58 นะครับ58 นะ คราวที่แล้วให้ไป ให้อะไรไปนะ ดูอีกทีซิ ให้เลขอะไรไปบ้างอะลืมแล้ว <laughs> อ๋ออยู่ตรงนี้ <laughs> หาไปทั่วเลยคราวนี้ ร้อยไปแล้วเนี่ย ให้ไป 835714 นะครับ 835714 แล้วก็เข้า 58 นะ เลขท้าย 2 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับดาวเด่นที่ หลายๆท่านก็อาจจะมองข้ามไปสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะรอบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับคัดมา 6 ตัว นะครับถ้ารอไปเอาไปเทียบนะกับเลขราศีเลขวันเกิดเลยต่างๆนานาละกันนะครับจัด เรียงตามตารางนะ ตามตารางตามตำแหน่งไว้แบบนี้นะครับ อ่ะตัวแรกนะครับชื่นชอบเป็นเลข8ราหูนะครับเลข8ราหูคุณภาพความเป็นเกษตราธิบดีแหละไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็อยู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็น ดาวคู่มิตรด้วยนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันนะคือเป็นเกษตราธิบดีก็เข้มแข็งอยู่แล้วแหละแล้วก็ได้ ความที่เขาเรียกว่าเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนไม่เคยทิ้งกัน <laughs> นะเพื่อนไม่เคยทิ้งกันนะครับก็ เอาไปว่าเลข8เนี่ยเขาไม่ธรรมดา นะครับคราวที่แล้วเขาก็มาเห็นไหมคราวที่แล้วหมอแมนก็ให้ไปเพราะว่าความที่เขาได้อิทธิพลของดาวคู่มิตรเนี่ยมาเสริมนะครับทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะเลือกเป็นเลข8นะครับตัวที่2ครับแน่นอนครับเพื่อนของเขาเลือกเพื่อนของเขาเลยคือเลข7นะ เลข7ดาวเสาร์นะครับคือรอบนี้นะก็เลือกรอบที่แล้วก็เลือกนะเลข7อ่ะแต่ว่าเลข7คราวที่แล้วเขาไม่มานะครับรอบนี้นะครับเลือกเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรมากมายเขาถือว่าเป็นเกษตรในราศีกุมเช่นเดียวกัน คือดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นดาวเกษตรที่มี2เรือนนะ เรือนราศีมังกรแล้วก็เรือนราศีกุมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในปัจจุบันเนี้ยนะครับถึงแม้เขาจะถอยหลังเนาะแต่เขาอยู่ในเรือนราศีกุมนะครับอยู่คู่กับดาวคู่มิตรของเขาเป็นดาวเพื่อนพ้องของเขาคือราหูด้วยทั้ง2ดวงเนี่ยมีกำลังทั้งคู่นะบอกอย่างนี้แล้วกัน นะครับเป็นดาวที่มีกำลังทั้งคู่นะครับคราวที่แล้วเนี่ยเลข7เขาก็มาให้เห็นแหละแต่แค่ไม่ได้มาตำแหน่งที่สำคัญมากนะครับมาเลขหน้า3ตัว740มาเลขท้าย3ตัว703ใช่ไหมแล้วก็เลขด้านหน้าของรางวัลที่1อ่ะก็มานะ 074646 นะครับก็มาให้เห็นอยู่นะแต่รอบนี้หมอแมนว่าน่าจะมาในตำแหน่งสำคัญที่ชัดเจนกว่านี้นะครับเลือกเป็นเลข7นะครับดาวเสาร์นะแล้วก็ ต่อมาครับเลือกเป็นเลข6นะครับเลข6ดาวศุกร์นะครับเลข6เนี่ยยกย้าย นะดาวศุกร์ยกย้ายเมื่อวัน ที่16 กันยายนนะ16 กันยายนนะครับเขาจะย้ายอีกทีเนี่ย11 ตุลานะแต่หมอแมนก็ มองแล้วก็ เอานะครับเพราะว่าวันที่สลากออกเนี่ย ยามที่สลากออกนะครับตรงกับยามศุกร์ด้วยนะเพราะนั้นก็ ลองดูนะครับวันที่สลากออกเป็นวันพุธเนาะ เลข4เลขแผงของเลข4คือเลข6ด้วยนะครับเพราะนั้นในแง่ของตัวเลขนะแง่ของดวงดาวนี่ไม่เท่าไหร่แต่แง่ของตัวเลขเนี่ยมีโอกาสอยู่นะครับเลือกเป็นเลข6นะครับต่อมาครับเลือกเป็นเลข4ดาวพุธนะครับ ดาวพุธเนี่ยยกย้ายนะครับใน ช่วงก่อนสลากออกเลยก็คือวันที่28กันยายนนะครับสลากออก1ตุลาใช่ไหมดาวพุธย้ายก่อนเลย ย้าย28กันยายนนะครับ แล้วก็ การย้ายนะครับก็คุณภาพก็ drop ลงนิดนึงอ่ะนะครับ จากเกษตรแล้วก็มหาอุดใช่ไหมก็ drop ลงนิดนึง ก็ถือว่าได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขนะครับหลังจากมหาอุดมาก็เป็นอุจจาภิมุขก็ไต่ลงจากที่สูงนะแต่มันก็ยังไม่ได้แย่ถึงขนาดที่หมดพลังไปเลยนะครับเลือกเป็นเลข4นะครับดาวพุธนะครับ ต่อมาครับเลือกเป็นเลข2นะครับดาวจันทร์นะฮะ เลข2ดาวจันทร์คือเลข2เนี่ยดาวจันทร์เขาย้ายวันที่1ตุลาคมพอดีนะครับได้ตำแหน่งเป็นปราเกษตรคือไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ในแง่ของการพยากรณ์เนี่ยพยากรณ์ไม่ค่อยดีหรอกนะครับไม่สมบูรณ์ก็ เรื่องของสภาวะอารมณ์อะไรไม่ค่อยดีนะครับราศีกรกฎเองก็ไม่ค่อย ถ้าเป็นในเรื่องขององค์รวมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าดาวประจำตัวกรกฎนะดาวจันทร์ยกย้ายวันที่1ตุลาคมพอดีนะครับจันทร์ย้ายเนี่ย8โมงเช้า 8:47 นะครับเป็นปรเกษตรหรือว่าประเกษตรไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าสื่อนำโชคคุณจะเป็นอะไรอันนั้นในเรื่องของราศีกรกฎนะแต่เรื่องของตัวเลขนะครับดาวที่ย้ายในวันสลากออกแน่นอนครับมีความโดดเด่นแน่นอนนะครับในแง่การพยากรณ์อาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าในแง่ของตัวเลขเนี่ยอาจจะมาให้เราเห็นได้นะครับเลือกเป็นเลข2ดาวจันทร์นะครับ จัดไว้ตำแหน่งที่ตำแหน่งเด่นเลยนะหลักหน่วยด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเว้นไว้อย่างนี้ก็คือให้ความสำคัญมากๆนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับเลข5ครับดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะยกย้ายในวันที่2ตุลาคมนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับแล้วก็ปรเกษตรอยู่ ซึ่งอุจจาวิราชเนี่ยบอกตรงนะโอ้โหแผงฤทธิ์เยอะมากเลยนะครับหลายๆครั้งที่เราอาจจะไม่ได้ให้เลข5เนี่ยเป็นเลขที่เด่นมากนักแต่เขาก็มานะครับแม่ก็เริ่มที่จับทางได้นะครับแล้วก็หลังๆก็ให้เลข5เด่นนะครับคราวที่แล้วเนี่ยให้เลข5เนี่ยเด่นนะครับแล้วก็มา58 2ตัวด้านล่างนะครับ58นะครับเขาก็มานะครับคราวนี้นะครับก็ ยังเชื่อมั่นนะครับยังซื้อในความเป็นดาวพฤหัสบดีที่จะย้ายในวันที่2ตุลาคมนะครับยังซื้อนะครับในความเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับยังซื้อในความที่กำลังจะยกย้ายนะใกล้วันสลากออกนะพอสมควรถึงแม้จะย้ายหลังนะครับหลังวันที่1นะก็ หวังว่านะครับจะไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะท่านพฤหัสบดี <laughs> นะเลือกเป็นเลข5ครับดาวพฤหัสบดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยสรุปนะครับดาวเด่นจักราศีในงวด1ตุลาคม2568ก็คือ875642นะครับจัดเรียงตามตำแหน่งไว้ลักษณะนี้นะครับด้านบนก็คือเด่นด้านบน เลขด้านล่างก็คือเด่นด้านล่างนะครับตามตำแหน่งเลยหลัก10หลักหน่วยหลักร้อยนะครับท่านพินิจพิจารณาเอาว่าชอบตัวไหนนะครับคราวที่แล้วนะครับเขามาให้เราเห็นแล้วนะครับ58นะครับแล้วก็ดาวเด่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้านะครับนะแต่เข้าใจว่า6ตัวเนี่ยทุกคนอาจจะจับยากอาจจะจับยากนะครับเดี๋ยวงวดนี้หมอแม่ลองดูซิว่าอาจจะจัดตัวไหนจะคัดตัวไหนออกมาให้มันแบบว่าอาจจะมีสโคปที่น้อยลงนะครับนะพี่ๆจะได้ เล่นกันง่ายขึ้นนะฮะ <laughs> เอาล่ะนะครับเอาละครับขอบคุณ ที่รับชมด้วยนะครับพบใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ